สรุปผลการทดลอง เรื่องขั้วแม่เหล็ก ผลการทดลอง เมื่อแท่งแม่เหล็กหยุดนิ่งนะคะ แท่งแม่เหล็กจะวางตัวในทิศเหนือทิศใต้ ตัวอักษร N บนแท่งแม่เหล็กจะชี้ไปทิศทางเหนือ ตัวอักษร S บนแท่งแม่เหล็กจะชี้ไปทิศทางใต้ และเมื่อเราปัดแท่งแม่เหล็กให้หมุนแล้วรอจนหยุดนิ่งครั้งที่หนึ่งนะคะ ผลการสังเกต แท่งแม่เหล็กจะวางตัวในแนวทิศเหนือทิศใต้ ซึ่งเป็นแนวเดียวกับการวางตัวของไม้บรรทัด ตัวอักษร N บนแท่งแม่เหล็กชี้ไปทิศทางเหนือ ตัวอักษร S บนแท่งแม่เหล็กชี้ไปทิศทางใต้ ซึ่งตรงกับตัวอักษรบนปลายไม้บรรทัด และเมื่อเราปัดแท่งแม่เหล็กให้หมุนแล้วรอจนหยุดนิ่งครั้งที่สองนะคะ ผลการสังเกต แท่งแม่เหล็กวางตัวในแนวทิศเหนือทิศใต้ ซึ่งเป็นแนวเดียวกับการวางตัวของไม้บรรทัด ตัวอักษร N บนแท่งแม่เหล็กชี้ไปทิศทางเหนือ ตัวอักษร S บนแท่งแม่เหล็กชี้ไปทิศทางใต้ ซึ่งตรงกับตัวอักษรบนปลายของไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ สรุปผลการทดลอง จากการทดลองพบว่าแม่เหล็กมีสองปลาย ปลายด้านหนึ่งมีสีแดงและมีตัวอักษร N และปลายอีกด้านหนึ่งมีสีน้ำเงินและมีตัวอักษร S เมื่อแขวนแท่งแม่เหล็กให้หมุนอย่างอิสระในแนวราบ รอจนหยุดนิ่ง ปลายด้านที่มีสัญลักษณ์ N ของแท่งแม่เหล็กจะชี้ไปทิศทางเหนือ และปลายด้านที่มีสัญลักษณ์ S จะชี้ไปทิศทางใต้ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ทดลองเกี่ยวกับขั้วแม่เหล็กกันไปแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ